สวัสดีครับก็จะมารีวิว Scooter นะครับ ของ Scoot and Ride นะครับนี่เป็นตัวรถ Scooter นะครับซึ่งลูกชายผมก็2 ขวบกับ4 เดือนนะครับตอนนี้ก็ไม่เล่นแล้วนะครับตอนแรกนี่ก็ฮิตเฮอเล่นทุกวันนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอตอนเล่นให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับตัวนี้สามารถที่จะถอดได้นะครับนี่เราดึง ปึ๊บนี่ถอดขึ้นมาได้นะครับมันก็สามารถปรับได้นิดหน่อยนะครับ ปึ๊บนี่ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ ล้อนี่เลี้ยวเราก็กดนะครับ กดถ้าเลี้ยวขวาก็กดไปทางขวาไปซ้ายก็ทางซ้ายก็คือโยกโยกไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเบรกด้านหลังกดตรงนี้ ครับให้เด็กเหยียบ นะครับความสูงก็พอดีพอดีครับอันนี้แบบนั่งคือสูงสุดได้เท่านี้นะครับนี่แล้วมันสามารถที่จะหมุนได้ หมุนลงได้นะครับมันจะมีให้เรา นี่ครับกดตรงนี้ แล้วก็ดันขึ้นดันลงนะครับได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นแบบ ขาไถได้นะครับนี่ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้น แล้วก็หมุนปื๊ด นี่ครับเห็นไหม แล้วก็กดตรงนี้ปึ๊บล็อกนะมันก็จะสูงไหมเดี๋ยวถ้ามันสูงไปก็ปรับได้นะครับปรับตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป ตัวนี้นะครับ อ๋อผมใส่ผิดด้านมันต้องด้านนี้ นี่ได้แล้วนะครับมันล็อกละ นี่นะครับ ก็ความสูงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีหมวกมาด้วยนะครับเป็นหมวกนิรภัยของลูกนะครับ เดี๋ยวลองดูคลิปตอนที่น้องเล่นเลยนะครับ นี่ครับลูกผมลองเล่นแล้วนะครับก็ตอนนี้เขาเล่นคล่องกันนะครับเล่นคล่องแล้วแบบนั่งนี้สบายๆเลยนะครับไถไปต้องมีอุปกรณ์ความปลอดภัยให้ครบด้วยนะครับทั้งสนับเข่าถุงเท้ารองเท้านะครับ
ระวังดูทางด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือหมวกกันน็อกนะครับอันนี้ ห้ามไม่ให้แบบอย่าให้เขาแบบปฏิเสธการใส่นะครับต้องบังคับใส่นะครับ
กลับมาแล้วครับ
นี่ครับเวลาหยุดลองดูแบบยืนนะครับนี่ แบบยืนค่อยๆไถไปคือเขาว่าเป็นแบบนี้แหละครับ ค่อยๆไถตอนหลังนี่คือไปอย่างเร็วเลยครับ สบายๆเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างดีครับ แล้วก็การเลี้ยวการอะไรก็ง่ายสำหรับเด็กนะครับ
ไถ ไถ ไถเก่งมากครับ ระวังล้มด้วย ไถ
ก็อาจจะเป็นตัวเริ่มต้น
ไถจับสองมือจับสองมือเออเออไถ
ให้น้องเริ่มเล่นนะครับสำหรับเด็กเล็ก
โอ้ย